สวัสดีครับผู้ชมครับ True Vision Now ครับขอนำผู้ชมครับมาชมการแข่งขันฟุตบอลครับ ในไทยลีก2นะครับเป็นเกมระหว่างเทโรครับพบกับลำปาง FC นะครับคุณทศพลรัตนะผมนุสรณ์เจ้าพันธ์ครับจำที่ผู้ใหญ่ครับ
เกมเริ่มครับ เจ้าบ้านโปลิศเทโรบุกจากซ้ายไปขวาครับในชุดสีขาวแดงชุดเก่งครับขณะที่ทางฝั่งลำปางมาในชุดสีเข้มนะครับ
จังหวะขึ้นมาอภิเดช เปิดเข้ามาใหม่ลูกนี้โชว์บักโคกชนเสาอีกครับโอ้โหไม่ได้ ว่าจังหวะเกือบจะเป็นประตูครับมาเวียน่า น่าได้มากครับลูกนี้
ดูครับจังหวะเปิดมาเลยมูซาซาโนมาแล้วโอ้โหจังหวะของวีน่าสอดมา
เปิดเข้ามาครับบอลโด่งแล้ว บ่งคนเดียวโอ้โหเรียบร้อยครับมายืนเน่งๆครับจังหวะนี้อเล็กฟาวิโอขึ้นนำไปก่อนครับลำปาง
ตัวประกบพลาดแล้วครับโอ้ไปหลุดครับ คนที่ตามประกบเข้าคู่อยู่ตอนแรกธีรพลนะครับแต่ว่า ไปสู้แรงเบียดไม่ไหวครับเสียหลักไปแล้วก็
สพล ออกมาครับซาโน่หมุนพลิกไปแล้วลูกนี้ผู้ตัดสิน ให้เป็นจุดโทษครับโอ้โห ว่าจังหวะพลิกของซาโน่
ปานสิริครับ นี่ครับเข้ามาชัดเจนเลยครับปานสิริ
เวียน่า ขยับมาแล้วยิงลูกนี้ครับเรียบร้อยครับตีเสมอได้ครับมาบริเซโล 1-1 ครับก่อนหมดครึ่งแรก
สกอร์กลับมาเท่ากันแบบนี้ครึ่งหลังสนุกแน่ๆครับโอ้โหดูครับหลอกคนละทางเลยครับยิงไปทางซ้ายมือของตัวเองแล้วก็มุมล่างด้วยครับส่วนเชียร์นันท์เองก็พุ่งไปผิดทาง
ลุยขึ้นมาใหม่ ซาโน่ ยิงลูกนี้ปัดไว้ก่อนครับแล้วจังหวะซ้ำไม่จิ้มไว้ก่อนชนคานอีกไม่ได้ครับโอ้โห
ซาโน่ดึงจังหวะล็อกเข้าซ้ายยิงลูกนี้ปัดมาบอลฉลับมาเข้าทางกุรโปจิ้มถึงก่อนแต่ว่าชนคานครับ
ครับเปิดบอมเข้ามาครับโอ้แต่เปิดแรงมากยังเกี่ยวบอลได้ ปาสริทิ้งไว้ที่ว่างครับ แล้วมาแล้วครับจังหวะนี้จุดิวานทะลุขึ้นมาเอาหลุดเลยครับเอาไคโอได้เดียวไคโอยิงลูกนี้แล้วบอลฉลับมาซ้ำเรียบร้อยครับโอ้โห มาครับ 2-1 ครับมาจนได้ไกลวิทย์ครับโขกขึ้นมาจังหวะสวนกลับ
ประตูแรกในซีซั่นนี้ครับไกรวิทย์ ดูครับบอลให้ของจุติวานให้สวยครับแล้วบอลแรกของไคโอดีนะครับยิงลูกนี้เซฟมาได้แต่โอ้โห
ซาโน่ยึกยักลุยขึ้นมาใหม่ครับซาโน่ ยิงเองลูกนี้ปัดข้ามคานโอ้โหเกือบเสียบเสาครับลูกนี้ครับ
นี่เสาแรกนะครับดูครับเอาชนะตัวรับมาได้หาจังหวะยิงครับเสาแรกกำลังจะเสียบมุม
แทงขึ้นมาสวยครับจังหวะลุยขึ้นมาของเทโรบ้าง ครับตะลุยขึ้นมา เปิดหักย้อนมาลูกนี้ ยิงแล้วก็โอ้โหเป็นประตูครับแม่เอี้ยวตัวยิงสุดสวยเลยครับโอ้โหตัวสำรอง โอ้สิริวัฒน์ครับเอาจนได้
ดูครับตรงนี้ย้อนมาแล้ว ยิงโอ้โหนอกกรอบด้วยนะครับบอลทะลักออกมา ดูครับบอลเลยมาแล้วแกยิงหักข้อเลยครับ
หมดแล้วนะครับ5นาที ยิงนะครับตรงนี้ไม่ตรงกรอบ
ก็บี้กัน เต็มที่เลยครับแล้วสุดท้ายเสียงนกหวีดยาวจากผู้ตัดสินครับ เกมนี้แบ่งกันไปทีมละ1คะแนนครับโปลิศเทโรกับทางด้านของลำปาง FC ครับเสมอกันไป2-2ครับ